เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะคุณฤทัยว่าเวลาดวงอาทิตย์เนี่ยสาดแสงแรงๆเนี่ยเราไม่ควรที่จะมองตรงๆนะคะกับดวงอาทิตย์เพราะว่าจะไม่ดีต่อสุขภาพของสายตาค่ะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกล้องพิเศษของนาซานะคะได้ไปสำรวจดวงอาทิตย์
ค่ะ
และทำให้เราได้เห็นเกือบจะทุกแง่มุมของดวงอาทิตย์ค่ะ และมีบางแง่มุมด้วยที่ทำให้ทฤษฎีที่เราเคยรู้เดิมๆเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นั้นต้องเปลี่ยนไปค่ะ ล่าสุดนะคะนาซาเนี่ยก็ได้ปล่อยภาพของดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเป็นการบันทึกโดยกล้องโทรทัศน์ จากยานสังเกตการณ์ที่มีชื่อว่าสุริยะพลวัตนะคะ เป็นยานสำรวจดวงอาทิตย์ลำใหม่ล่าสุดค่ะ ทั้งทันสมัยแล้วก็มีเทคโนโลยีล้ำหน้าอย่างมากค่ะ ก็ได้ภาพเนี่ยที่สะท้อนให้เห็นนะคะ ถึงเพลิงสุริยะ หรือว่า solar flare ค่ะ ที่มีพลังเนี่ยเทียบเท่ากับระเบิดไฮโดรเจน 100 ลูก พวยพุ่งออกมาเลยนะคะ แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงวงแหวนแห่งไฟ ที่มีความร้อนหลายสิบล้านองศา แผ่รัศมีเนี่ยกว้างนับหมื่นหมื่นกิโลเมตรค่ะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกมากกว่า
ค่ะ
100 เท่าค่ะ ถ้าพูดถึงระเบิดไฮโดรเจนเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีอำนาจทำลายยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูซะอีกค่ะ เพียงลูกเดียวก็สามารถทำลายศูนย์กลางเมืองใหญ่ได้ เพราะว่าเป็นระเบิดที่ทำให้เกิดความร้อน ตึกถล่ม แล้วก็ยังมีรังสีแกมมาที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้นับแสนคนค่ะ
ค่ะที่พิเศษมากๆอย่างที่ภาพที่ได้เห็นนะคะก็เพราะว่าหลายภาพเนี่ยที่มาจากยานนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ที่เรานั้นมักจะไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายนักนะคะและยานสังเกตการลำนี้นะคะก็เพิ่งจะถูกปล่อยออกสู่ห้วงอวกาศเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองโดยมีภารกิจนะคะในการสำรวจแล้วก็ถ่ายภาพของดวงอาทิตย์นี้เป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกันซึ่งนะคะใช้เงินมหาศาล 27,000 กว่าล้านบาทเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้นักวิทยาศาสตร์นั้นเข้าใจกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้นและทางนาซานะคะยังตั้งความหวังว่ายานลำนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์นั้นสามารถศึกษาผลกระทบของเพลิงสุริยะนะคะว่าในอนาคตหากเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับระบบดาวเทียมสื่อสารและอุปกรณ์ไฟฟ้าบนโลกมนุษย์อย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะเตรียมหามาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนหากว่าเกิดสิ่งที่เรียกว่าเพลิงสุริยะขึ้นมาจริงๆในอนาคตค่ะ